ทางพรรคฝ่ายค้อนนะครับโดยผู้นำฝ่ายค้อนได้ ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ แบบไม่ลงมติไว้นะครับ เนื่องจากว่ารัฐบาลก็ได้ทำงานมาเกือบปีแล้วนะครับทาง สภาได้ดูแล้วนะครับก็เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับการประชุมทุกอย่างนะครับ ก็เห็นว่าเมื่อมีเหตุผลทางพรรคฝ่ายค้อนแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับที่จะให้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งจะนำโดยผู้นำฝ่ายค้อน แล้วก็ ผู้อภิปรายลำดับถัดมานะครับที่ทางวิปแจ้งไว้ก็จะเป็นคุณเต้มงคลกิจนะครับ เชิญครับท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณครับ
ท่านประธานสภาทอล์คผู้ทรงเกียรติท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ เรียนตรงๆว่าพรรคฝ่ายค้านของเราเนี่ยมิใช่เพียงไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจเท่านั้น เราไม่ไว้วางกายด้วยครับ เราไม่ไว้วางวาจาด้วยครับ เราไม่ไว้วาง พฤติกรรมและไม่ไว้วางวงศาคณาญาติของท่านด้วยครับ
มีญาติมาเกี่ยวด้วย
มีพ่อไปเดินตัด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 แต่ตัดแต่ตามที่ต่างๆเนี่ยไปทำไมครับท่านประธานครับไปทั้งมาเลเซียไปทั้งพม่าเนี่ยไปทำไมท่านประธาน สร้างเรื่องในประเทศยังไม่พอยังไปสร้างในต่างประเทศอีกครับท่านประธานครับ
เดินไปเป่าแตรไปหรือยังไงครับ
มันรู้เดี๋ยวเดินไปทำไปชี้นกชี้ไป อยู่แถวรังสิตซะก็หมดเรื่องครับ อย่างน้อยคือก็ยังมีประโยชน์กับโกฮับโกอะไรครับเพราะว่าเอ็นก็เปื่อยแล้วเนื้อเยื่อก็ยุ่ยแล้วครับท่านประธานครับ ทำเนื้อตุ๋นซะเลยดีไหมครับท่านประธานครับ เดินไปทำไมอะครับท่านประธานครับ ผมเรียนตรงๆว่ามันไว้ใจไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะคำประกาศของท่านดูสิครับนโยบายบอกพอเข้ามาเป็นรัฐบาลจะทำแปดด้าน ทุกวันนี้ยังไม่เห็นอนาคตของแปดด้านเห็นแต่หน้าเท่านั้นครับท่านประธาน
มีกี่ด้านนะครับ
ก็คือหน้าด้านเนี่ยท่านประธานครับ ไอ้ที่รับปากมาเนี่ยถึงวันนี้ยาอะไรยังไม่เป็นโรคเป็นภัยไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างนึงครับมาถึงก็ประกาศเลยนะก่อนหน้านี้บอกจะต้องเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน จะมีเงินสมทบคนสร้างตัว รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครยี่สิบบาทตลอดสาย มาถึงวันนี้มันมีอยู่สายเดียวที่เหลือไม่เชื่อมอะไรกับใครเลยใช่ไหม อ่าแล้วก็ยังมีเรื่องอะไรเพิ่มงบอาหารกลางวันเพิ่มสวัสดิการผู้สูงอายุ ยังมีหวยบำเหน็จ และก็มีแผนว่าจะแจกเงินดิจิทัลหมื่นบาท ผ่านมาเกือบสิบเดือนแล้ว ได้ยาบ้ามาห้าเม็ดเท่านั้นครับ และเป็นความภูมิใจ และตอนนี้ทำมาเชิดหน้าชูตาบอกจะลดเหลือเม็ดเดียวนะท่านประธาน
คราวนี้เขาทำเม็ดใหญ่ขึ้นนะครับ
เอาทำให้ใจขึ้นต่อไปนี่เม็ดกินเข้าไปทีอิ่มไปชาติหนึ่งเลยท่านประธานครับ ตอนนี้มันเดือดร้อนไปหมดแล้วท่านดูสิครับเห็นไหมมีแต่คนเมายาบ้าเมากัญชาเมายาเสพติดทำคนนั้นแทงคนนี้ ช่วงหลังๆนี่เสาเสาปีนไม่พอแล้ว ต้องเจาะหลุมให้คนลงไปในหลุมเลยครับท่านประธานครับ นี่คือผลงานของรัฐบาลเห็นไหมครับ ตอนนี้ไม่ใช่ขึ้นไปบนข้างบนตอนนี้ตกหลุมตายเลยครับท่านประธานครับ ฝีมือแล้วไม่พอนะพระเพลิงพิโรธทั่วไปหมดเลยครับไฟไหม้ทั่วไปหมดมาอยู่ไม่นานไหม้มันทุกวันเนี่ยท่านประธานไหม้อยู่นั่นละไหม้อยู่ไม่ไม่
จะเป็นนรกกันอยู่แล้ว
จะเป็นนรกปลูกกันกันหมดแล้วครับไหม้หมดนะครับทั้งระยองทั้งมาบตาพุธไหม้ไปถึงอยุธยาเดี๋ยวก็ไหม้ตรงนั้นไหม้นี่ล่าสุดไหม้ที่เก็บกัญชาแล้วครับท่านประธานครับ
นั่งหัวเราะกันเป็นแถวเลยครับ
โอ้ทำเป็นหัวเราะทำเป็นสนุกสนานไม่ได้เคยคิดถึงความเดือดร้อนของประชาชนแล้วทนอยู่ได้อย่างไร เป็นรัฐบาลไอ้ที่แบนจริงๆคือประชาชน ตัวแบนตัวฟีบไปหมดแล้วไม่พอแล้วครับ แล้วเงินดิจิตอลที่จะมาประกาศแจกมันยอกย้อนซ่อนเงื่อนครับท่านประธาน แจกดีๆก็ไม่ได้ยังไง แจกอะไรเราครับถูกไหมครับและที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครจะได้คุณสมบัติบ้างไปตั้งเงินไก่ต้องลงใครได้ครับเนี่ยครับ อายุต้องสิบหกปีขึ้นไปโอเค แล้วยังไงฮะ แล้วปรากฏว่าต้องมีอะไรฮะต้องมีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนหรือแปด แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีเอากำหนดไว้แล้วว่าใครถึงไม่ถึงเนี่ยนะฮะแล้วเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน อ่ะโอเคว่าไป แต่ปัญหาคืออะไรครับคุณจะไปแจกใครก็แล้วแต่ แต่เวลาเป็นหนี้เป็นสินที่เอามาแจกเป็นกันทุกคนครับ ผมไม่ได้คุณสมบัตินี้ยกหนี้ให้ผมไหมครับ
คน
ยกหนี้ให้ผมไหมครับ
คนมีห้าพันก็เป็นหนี้ด้วยนะ
เป็นหนี้หมดเลยครับมีเท่าไหร่ก็เป็นหนี้หมดเลยครับท่านประธานครับแต่เวลาได้รับแจกขอโทษได้แจกเฉพาะผ่านคุณสมบัติแล้วส่วนใหญ่ที่รับแจกเป็นกลุ่มเปราะบางครับท่านประธาน กลุ่มหน้าหนาอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับถูกไหมครับ
ยังไม่บาง
เออต้องโดนนี่แตกอ้อยแปะแปะไอ้พวกนี้ได้ครับท่านประธานครับ มันอะไรครับ มันอะไรครับเวลาแจกแจกเป็นบางคนแต่เวลาเป็นหนี้เป็นทุกคนครับท่านประธานครับ นโยบายนี้คิดได้ไงผ่านการกลั่นกรองมาได้ไงหาเสียงอย่างนี้ละเต็มที่แล้ว พอเวลาจะมาทำตั้งกรรมการคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วชนนั่นชนนี่บ้างชนนั่นชนนี่ ไปชนกับผู้ว่าครับท่านประธานครับ พยายามไปบีบให้ท่านผู้ว่าเห็นด้วยผู้ว่าไม่เห็นไม่เห็นด้วย นอกจากไม่เห็นด้วยยังไม่เข้าประชุมด้วยครับท่านประธานครับ เขาถึงแซวบอกว่าทำไมต้องทำให้มันยุ่งยาก ผมคุณจะไปกู้มาแจกทำไมคุณไม่แจกเงินสดบอกไม่ได้ต้องเป็นดิจิทัลต้องผ่านบล็อกเชน บล็อกไว้ให้ใครอ่ะ แล้วต้องมีการแลกไปแลกมาแลกจากเงินสดมาเป็นอะไรไอ้เงินบาทมาเป็นดิจิทัลพอไปใช้เสร็จก็ต้องเปลี่ยนจากดิจิทัลมาเป็นบาทไอ้ตรงค่าแลกตรงนี้มันไปที่ไหนครับท่านประธาน มันไปที่ไหนอยากจะรู้ว่าใครฟาดไปครับ ผมได้ยินคำพูดนี้แล้วก็ไม่สบายใจว่าแจกเงินลมแต่อมเงินสดครับท่านประธานครับ
ทำไมไม่แจกเงินสดไปเลย
ก็ไม่เลยดิ เวลาจะมาแจกแจกเป็นเงินลมครับเงินดิจิตอลอยู่ตรงไหนกูก็ไม่รู้เงินดิจิตอลเฮ้ยมึงของใครมึงใครได้แบบว่ากูก็ไม่รู้ แล้วมึงใช้กับใครก็ไม่รู้ก็ใช้ไปก่อนแล้วกันแล้วเอาเงินสดมาไม่ได้ ท่านประธานครับ แต่คนอมนะมันจ้องอมเงินสดไปนะครับ ธรรมเนียมเราเนี่ยเราคุ้นเคยกับเรื่องเงินของเรามาตั้งแต่สมัยเงินพดด้วง ใช่ไหมเราลักษณะเหมือนเอาตัวด้วงมาเป็นเงินอ่ะเมื่อก่อนเอาไอ้พวกหอยพวกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะเป็นเบี้ยก็เรียกเบี้ย เราก็คุ้นเคยกับพวกสิ่งเหล่านี้วันดีคืนดีจะมาบอกว่าเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเถิดนะครับท่าน งงไปหมดแล้วก็บอกว่าตอนนี้ เราจะมาทำเป็นอะไรฮะ ไม่เอาแอปเดิมเลยในการแจกดิจิทัลคราวนี้เราจะเอาเป็น super app
มันเหนือกว่าแอปทั่วไปยังไง
มันเหนือไว้ทั่วไปมันดูดมากกว่าเงินของ call center อีกครับถูกไหมครับ
มันมันดูดหรือมันมันเขมือบหรือมันยังไงครับ
มันอะไรก็ไม่รู้มันรวบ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 เข้าไปแล้วครับท่านประธานบุ๊บทีล่อเป็นห้าแสนล้านเลยครับท่านประธาน มันฟาดเข้ามาขนาดนี้เชียวเหรอครับท่านประธานแล้วทำไมไม่เข้าไปให้ประชาชนโดยตรงเลยทุกคนก็รู้อยู่แล้วทุกคนก็มีบัญชีของตัวเองอยู่แล้วและบัญชีก็ว่างอยู่แล้วครับ
ไม่ถึงห้าแสนอยู่แล้ว
มันไม่ถึงอยู่แล้วเราพร้อมจะรับแต่รับให้มันถูกแล้วก็ขอโทษทีนะครับเวลาได้เงินไปแล้วเนี่ยเราไปจ่ายเนี่ยนะดูกระบวนการรอบแรกรับมาเสียร้อยปั๊บไม่สามารถจะเอาเงินสดออกมาได้นะยังต้องเก็บไว้เป็นดิจิตอลอย่างเดิมก็เก็บแต่ลมไว้แล้วมองหน้ากันมึงมีไหมกูมี แต่ไม่รู้จะเอาไงออกมานะครับถูกไหมครับ ขอโทษรอบแรกเอามาขอเมียยังไม่ได้เลยท่านประธาน
เป็นค่าสินสอดไม่ได้เลย
ไม่ได้ต้องเบิ้ลรอบสองถึงจะได้ครับถูกไหมครับ แล้วตัวเองก็ไม่ได้เองต้องไปทำกับไอ้ร้านที่มันมีอะไรจดประวัติไอ้พวกแวตจดไอ้กระบวนการถูกไหมแล้วสุดท้ายมันดูด เข้าไปที่นายทุน นายทุนเหมือนเดิมท่านประธานลองนึกดูไปกู้มาอ้างว่าไม่ได้กู้โดยตรงแต่กู้ผ่านระบบงบประมาณก็งบประมาณไม่พอทำไงมันก็ต้องไปกู้เข้ามาเลยครับท่านประธานใครก็คิดเป็นครับท่านประธานครับ มันก็คือเงินกู้นั่นแหละเสร็จแล้วพอมาใช้ปั๊บมันก็ถูกดูดเข้าไปอยู่ที่นายทุนหมดครับนายทุนก็ยุบยับยุบยับยุบยับ แต่คนเดือดร้อนคือประชาชนเพราะทั้งหมดนั้นคือ หนี้ครับท่านประธาน มันคือหนี้สินครับเฉพาะหน้าแล้วมาแจกเอาเป็นบุญคุณว่าเอามาเงินมาแจกประชาชนเงินพวกคุณที่ไหนรัฐบาล ไอ้พวกเราทุกคนเป็นหนี้ แล้วเราก็งงเฮ้ยได้มาหมื่นแค่เห็นหมื่นนี่แต่เวลาเป็นหนี้นี่เป็นแสนล้านครับท่านประธานครับ แล้วเนี่ยนั่งแล้วอนุมัติกันไปไหมนะ หลายคนจะส่งลูกไปเรียนให้ลูกเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยจบอะไรเนี่ยนะบางคนบอกลูกเอ้ย เรียนคณะอะไรก็ได้เพราะคณะที่แย่ที่สุดในวันนี้ก็คือคณะรัฐมนตรีครับ เป็นคณะที่ไม่มีใครไว้วางใจอีกแล้วครับท่านประธานครับ
หมายถึงอย่าเรียนคณะนี้
เอออย่าเรียนคณะนี้ครับเพราะคณะนี้น่าจะคุณภาพต่ำที่สุดครับท่านประธานครับ ต่ำกว่าทั้งคณะเลยครับถูกไหมครับท่านประธาน อนุมัติใครเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ถึงเวลาสมประโยชน์ก็เอาแล้ววะเอาวะก็เอา เอาดิจิทัลก็ท่อนเอาก็ท่อนก็ท่อนว่ากันไปตามท่อน อ้าวเขาบอกจะขึ้นค่าแรงเอาขึ้นก็ขึ้นแล้วค่าแรงก็ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่านะท่านประธานนะอีกสี่ร้อยนี่ยังเดือนตุลานะเพราะยังเลื่อนได้อีกนะท่านประธานนึกเลยฮะยังมีเวลานะตอนนี้มหาเศรษฐีเอาเป็นจริงเป็นจังโอ้ยได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวพอใกล้ๆตุลาก็ขยับอีกแล้ว นะไอ้นั่นไอ้นี่ไหมเขาบอกให้ขายข้าวเอาข้าวก็ข้าววะเอาเลิกกัญชาเอาเลิกกัญชาก็เลิกเห็นไหม มันสมประโยชน์กันเท่านั้นเองครับถูกไหมฮะ ก็แสดงว่าประชาชนก็ถูกหลอกไปวันวันหนึ่ง อยากจะบอกว่าถ้าแน่จริงแล้วก็ เริ่มจากพวกคุณก่อนเลยไหม พวกเงินเดือนของรัฐบาลทุกคนจ่ายเป็นดิจิทัลหมดไหม ดิจิทัลหมดเลยนะต่อไปเป็นดิจิทัลหมดเลยนะครับทุกอย่างก็เป็นดิจิทัลหมดเวลากินก็ให้กินเป็นดิจิทัลก่อน เวลากินข้าวเนี่ยกินข้าวดิจิทัลกินเข้าไป ถ่ายไม่ได้ฮะต้องรอ กินครั้งต่อไปก่อนนะครับถึงจะถ่ายได้ถูกไหมครับ
รอแปลงแปลงสัญญาณก่อน
แปลงสัญญาณให้หมดเรียบร้อยก่อนถูกไหมครับและให้ผ่านกระบวนการบล็อกเชนแล้วบล็อกเอาไว้อย่าให้มันถ่ายออกมาครับท่านประธานครับถูกไหมครับ ขอโทษนะเอาให้มันเดือดร้อนไปทั่วไปหมดเลยขอประกาศในฐานะของฝ่ายค้านว่าเราจะทำเพื่อประชาชนว่า เราไม่ไว้วางใจในทุกด้านของรัฐบาลชุดนี้ ไม่ว่าท่านจะตะแบงแจกเงินดิจิทัลเพื่อเพิ่มหนี้มหาศาลให้กับประเทศ ไม่ว่าท่านจะฟาดค่าธรรมเนียมในการแปลงเงินดิจิทัลมาเป็นเงินบาทบาทเป็นดิจิทัล ไม่ว่าท่านจะเอาข้าวเก่าสิบปี มาฟอกมาย้อมมาชวนให้คนกินเราก็ไม่เชื่อครับ ไม่ว่าท่านจะเอาข้าวนี้ไปให้ทหารเกณฑ์กิน เพื่อลดประชากรของทหารหรือเปล่าเราไม่รู้ครับท่านผู้ชมมีแต่เรื่องไม่น่าไว้วางใจทั้งสิ้น ประชาชนเราก็เดือดร้อนในทุกประการ เราเองไม่มีอะไรที่จะมาประกาศวันนี้ผ่านสภาทอล์ค สภาทอล์คของเราดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงสถานที่ที่สนุกสนานบันเทิงผ่านช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีแต่อยากให้สภาแห่งนี้ได้สะท้อนภาพให้รัฐบาลที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้ตระหนักรู้ได้ยอมรับได้เปลี่ยนแปลงอย่าเพียงแค่เอามาเป็นแหล่งแห่งผลประโยชน์แล้วอ้างประชาชนเท่านั้นเลยครับ
ขอบคุณครับ
เราเป็นหนี้เพื่อสร้างชาติครับท่านประธานครับ ผ้าป่าเนี่ยยังมีสามัคคีแล้วกู้หนี้จะมีสามัคคีไม่ได้เหรอฮะ